อ่ะ ผู้หญิงคนเมื่อกี้คงจะลืมไว้อะนะครับ
อ๋อเหรอ
สวัสดี ตัวของฉันเอง คนที่เมื่อวานเคยอ่อนแอ สวัสดี ไดอารี่เล่มใหม่ กับเรื่องราวใหม่ๆที่รออยู่ สวัสดีคุณด้วยนะคะ คนในอนาคตของฉัน
Love Room Wedding Short Film ภูมิใจเสนอ หิม คนในอนาคต ให้เสียงภาษาไทยโดย พันธมิตร
เฮ้ยเซ็ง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  เซ็งเซ็งจริงเลยไม่ได้ดังใจเลย
โอ้ย โอ้ย ใครปาอะไรมาเนี่ย หัวจะแตกมาเออโอ้ย
ไม่ได้ตั้งใจแต่ทำไมโดนวะ
โอ้ย โดนอย่างแรง โอ้ย
โอ้บางทีการที่ต้องอยู่ตัวคนเดียว คงเป็นเพราะเหตุผลบางอย่าง เราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ได้อ่านหนังสืออีกหลายเล่มที่ยังไม่ได้อ่าน ได้คิดถึงใครสักคน คนที่เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร คนในอนาคตที่เราเฝ้ารอมาแสนนาน
ฮะ คุณครับ คุณครับทำใจดีไว้นะครับ คุณ คุณครับ คุณ โอ้ ฟื้นแล้ว
ที่นี่ที่ไหนอะ
เออโรงแรมครับ
อ๋อ โรงแรมอืม ฮะ
เออ
อะไรนะ
เออเออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณกำลังเข้าใจผมผิดนะครับ
แล้วคุณจะให้ฉันเข้าใจว่าไงแทนที่คุณจะพาฉันไปโรงพยาบาลแต่กลับพาฉันมาโรงแรมเนี่ยนะ
เออ คือผมเป็นคนที่ช่วยคุณเอาไว้นะครับอีกอย่างอุบัติเหตุมันเกิดหน้าโรงแรมผมผมเลยให้แม่บ้านเขาพาคุณมาพักฟื้นที่นี่ก่อนนะครับ
โกหกหน้าอย่างคุณเนี่ยนะเป็นเจ้าของโรงแรม
โอ้หน้าตาไม่รวยเว้ย
เฮ้ย ยู เอฟ โอ
ยู เอฟ โอ เฮ้ยเออ มันบินมาแถวนี้เหรอไหน ยู เอฟ โอ ไม่เห็นมีเลย
ต้องเจอฝ่ามือพิฆาตมาร
อะไรพิฆาตมารเย้ยไม่ใช่มารเงอะเอ้ยหน้าเบี้ยวเลย โอ้โอ้ ผมไม่ใช่มาร
ยังจะมีคนเชื่อมุก ยู เอฟ โอ อยู่ข้างหลังอีกเนาะแกบอกความจริงมาเดี๋ยวนี้นะว่าแกเป็นใคร
คุณทำอะไรของคุณเนี่ยผมบอกแล้วไงว่าผมเป็นลูกเจ้าของโรงแรมนี้นะครับหน้าตาผมอาจจะไม่รวยแต่ผมรวยนะครับ
แล้วแกเป็นคนเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ฉันใช่ไหมไอ้ลามก
โอ้อย่ามาโนอย่ามาโนครับแม่บ้านที่ชื่อเตี้ยเป็นคนเปลี่ยนให้ต่างหากแล้วไม่เชื่อคุณลองโทรไปถามที่ล็อบบี้ดูสิ
ฮะ
โอ้ยเบา
ฮะ นั่นใครคะ
แม่บ้านค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพิมพ์จ้า
เอาชื่อพิมพ์อีกเยอะ
เห็นไหมเล่าเห็นไหมโกหกชัดๆไหนแม่บ้านชื่อเตี้ยของแกเนี่ยฮะฮะอยู่ไหน
ยายเตี้ยมันไม่มายายเตี้ย
แม่บ้านชื่อเตี้ยมาแล้วจ้า
นั่นไงมาแล้วไง
เออ
โอ้โหกว่าจะมาได้
ว้ายเจ้านายถูกข่มขืน
ไม่ใช่
ผู้ชายคนนี้เป็นใครคะ
โอ้คุณโบค่ะลูกชายเจ้าของโรงแรม
ได้ยินหรือยังล่ะผมรวย
เจ้านายเสียจิ้น
โอ้ ย โอ้โอ้ยเสียภาพพจน์หมดเลยโดนหญิงข่มขืนโอ้ยโอ้อะไรคุณก็ไม่รู้เนี่ยเออคืนนี้คุณพักที่นี่ก่อนแล้วกันนะครับถ้าต้องการอะไรก็โทรเรียกที่ล็อบบี้ได้นะฮะโอ้ยเยินหมดเลยความเป็นชายของเรา อุตส่าห์ถนอมมาตั้งนาน
ไปยัง โอ้ อะไรวะ น่าอายชะมัดไปจิกหน้าเขาซะเละเลยเรา แต่เวลาเขายิ้มก็ดูน่ารักดีนะ คำถามคือทำไมต้องมาเกิดเรื่องราวขึ้นที่นี่อย่าบอกนะว่าคุณคือคนในอนาคตของฉัน ไม่น่าใช่มั้ง
อ๋อติดต่อบอสไม่ได้เลยครับ
อ๋องั้นไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวฉันนั่งรอแถวๆนี้แล้วกันนะคะ
เชิญนั่งตามสบายครับไม่คิดตังค์ฮะ
เออคุณครับคุณ
อืม
เออ นี่เนี่ย
ขอบคุณนะคะ
เออ เออเออคุณจะคิดว่าไงถ้า ถ้าผมคิดว่า ผมอาจจะเป็นคนในอนาคตของคุณก็ได้ฮะ
นี่คุณแอบอ่านไดอารี่ของฉันเหรอคะ
คุณรู้ไหม เออจริงๆแล้วผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่า บ้านคุณน่ะอยู่ไหนแต่ผมก็รีบขับรถออกไปหาคุณซะงั้นน่ะ เพื่อจะรีบเอาไดอารี่ไปคืนคุณให้ได้อาจจะเป็นเพราะผมอยากพบคุณอีกครั้งหนึ่ง ความรู้สึกแบบนี้เนี่ยคุณเข้าใจใช่ไหมเวลาที่เราปิ๊งใครสักคนหนึ่งมันมักจะเป็นแบบนี้แหละครับ เออคุณครับ เออ ผมขอโอกาสพิสูจน์ได้ไหม ผมอาจจะเป็นคนคนนั้นก็ได้ นะครับ
แล้วคุณจะพิสูจน์ยังไงเหรอคะ
เออ คืออืม เออ ผมขอเบอร์คุณได้ไหมครับ อ๋อ สายหน้าแล้วเดินจากไป เบอร์ก็ไม่ให้ สรุปว่าแห้ว
เออบอสครับบอส ผู้หญิงคนนั้นฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับ และอย่าลืมขึ้นเงินเดือนผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
อืม
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เออนี่ผมเองนะครับ เออ คนในอนาคตของคุณ
เออ ฉันจำคุณได้ค่ะ ว่าไงคะ
เออ ว่าแต่คุณเน่ะกำลังทำอะไรอยู่เหรอครับ
กำลัง รอโทรศัพท์จาก คนในอนาคตอยู่ค่ะ
เออ ผมโบ้นะครับ
เกตค่ะ